คณะใหญ่ซะด้วย
ครับสวัสดีครับผมดาบตำรวจสมศักดิ์บุญรัตน์ ผบ.หมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อละครลำนะครับรถเกิดเสีย
รถชาวคณะละครรำเสียอยู่กลางทางซ่อมเท่าไหร่ก็ไม่ได้จนจะไปงานไม่ทันอยู่แล้ว
เฮ้ยจะไปกันยังไงวะเนี่ย ไปงานไม่ทันแล้วเนี่ย ยังไงงี้ครู ใครก็ได้ไปโบกรถคนไป ครับ
ไปโบกรถ เฮ้ยไม่ผีไม่ผี
ไอ้บ้าเอ้ยหน้าแกยังกับผีอ่ะเขาก็กลัวเนี่ยไปเอานางเอกสวยๆมาบอกเขาจะได้จอด
ก็จริงไปเอานางเอกมา ผีจริง
อย่าทำหน้าบึ้งสิยิ้มด้วยเขาจะได้ไม่กลัว
ก็ใช่
ดีมาก
โอ้โหน่ากลัวกว่าเมื่อกี้นี่อีกเจ๊
เฮ้ยทำไมเองยิ้มอย่างนี้อ่ะอย่างนี้เขาก็นึกว่าผีดิข้ายังกลัวเลยเนี่ย เอางี้ พวกเราออกไปรำกลางถนนเลย กลางถนนเลยเหรอครู กลางถนนเลยเขาจะได้รู้ว่าเราเป็นนางรำไม่ใช่ผี
รำโชว์สวยๆกันไปเลยลำ
ผีฟ้าเอ้ยแสนสุดโสภา
ทีนี้เลยกลายเป็นผีทั้งคณะเลยแต่จริงครับน่ากลัวกว่าเมื่อกี้นี่อีก ตายตายตายชนกันถึงตายแล้ว
มันจะอยู่ทำไมหนีสิ
ใครหนี
ทางคณะ
ดีมากครูตัดสินใจแจ๋วมากเลยเฉียบคมดีไปจะอยู่ทำไมให้ผีจริงหลอกเรา
นางละครลำใส่ดาอะไรเงี้ยสวยงามแต่งตัวลำกันพอรถผ่านไปผ่านมากลางคืนก็เห็นก็ตกใจ
แม้วิ่งเก่งกันขนาดนี้มัวโบกรถทำไมวิ่งไปตั้งแต่แรกถึงนานแล้ว
ขอขอบคุณดาบตำรวจสมศักดิ์บุญยรัตน์ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสน.บางซื่อเจ้าของเรื่องคิดว่านางรำเป็นผี
คดีนี้ไปดูตำรวจที่มาตามควัน
กับผมดาบตำรวจอภิเชษฐ์งานไวผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรคูคตลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีขณะปฏิบัติหน้าที่ขับรถจักรยานยนต์ออกตรวจ
คุณตำรวจขี่รถตรวจอยู่ก็เจอนี่เข้า เอาเฮ้ยไฟลุกไฟลุกไฟลุกเขาไม่รู้ครับบอกแล้วไฟมันลุกอยู่ข้างหลังเขาเนี่ย
ไฟ เฮ้ยจอดจอดจอด
เฮ้ยหนีทำไม
หนีทำไม
หนีตำรวจไง
ไม่ได้จะจับ
เอา
มันบอกว่าไฟลุกไฟลุก
ไฟลุก ทำไงดีพี่ทำไง
จอดจอดจอด
มาจอดตรงไหนแล้ว
จอดที่ไหนก็ได้จะได้ดับ
เอาตรงนี้ละวะคนเยอะดีจะได้ช่วยกันดับไฟ
ฮะเข้าปั๊มไอ้ตะไลที่ไหนไม่เข้าเอาไฟเข้าปั๊มจะบ้า อย่างนี้ดับป้าแกดิมันจะระเบิดเอาหนีหนีครับอยู่ไม่ได้แล้วครับหนีเร็วๆครับน้ำมันเป็นพันล้านลิตรเลยนะเฮ้ย
เดี๋ยวอะไรของแกวะเนี่ยจะทำชุลมุนวุ่นวายในปั๊มเขาเนี่ยเขามาขอความช่วยเหลือแล้วทำไมไม่ช่วยเขาปล่อยวุ่นวายอย่างนี้ได้ไงอ่ะช่วยไม่ไหวทำไมจะช่วยไม่ไหววะบอกว่าเขาขอให้ทำอะไรวะ
ช่วยดับไฟที่ลุกรถมันที่พุ่งใส่ปั๊มเนี่ยเฮ้ยอยู่นี่ไง เอาหนีเฮ้ยไอ้เหี้ยหนีไปทางอื่นหนีออกจากปั๊มเดี๋ยวนี้เลยจะหนีวนอยู่ในปั๊มทำบ้าอะไรเดี๋ยวระเบิดไอ้บ้าเอาขับไฟเข้าปั๊มทำไม
ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ตกใจสะดุ้งใหญ่เลยรีบเลี้ยวเข้าปั๊มเด็กปั๊มบอกได้อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาก็วิ่งหนีคนละทิศคนละทางไอ้นั่นก็ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยเอาต่างคนต่างวิ่ง
ที่หนีเข้าปั๊มสงสัยอยากดังดังบึ้ม
ขอขอบคุณดาบตำรวจอภิเชษฐ์งานไวผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.คูคตจังหวัดปทุมธานีของเรื่องรถไฟไหม้เลี้ยวเข้าปั๊ม
ตอนนี้นะคะรู้สึกว่าตัวเองเป็นมลพิษทางเสียงนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเดินปุ๊บ อยากจะถามว่ากุ้งกิ้งกิ้งกระดิ่งกี่ลูก ห้าลูกกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมีกระดิ่งกี่ลูก
2 ลูก
ผิดห้าลูก